ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้นะครับมีนักเรียนที่เข้าโปรแกรมกับผมมา หนึ่ง เดือนเต็มนะครับไปตรวจผลเลือดมาเป็นการตรวจผลเลือดประจำปีนะครับกับโรงพยาบาลนะครับหลังจากที่ได้ผลตรวจมานะครับก็รีบวิ่งเข้ามาบอกเลยนะครับว่าตอนนี้สุขภาพเป็นยังไงครับลองไปดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ
พี่หวีนะคะ พี่หวีเข้าโปรแกรมเอ่อพี่หวีอายุ ห้าสิบสี่ ปี เข้าคอร์สของวีแกนมาประมาณ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาค่ะ แรก ๆ คือพี่รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจว่าตัวเองอายุเยอะ คิดว่าจะไม่ได้ผล แต่จริง ๆ แล้วพอเข้าไปร่วมโครงการแล้วพอไปเจาะเลือดตรวจเลือดมาผลออกมาเป็นที่เกินคุ้มและก็ดีมากๆอ่านี่ค่ะผลเลือดของพี่นะคะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก
อ่ายี่สิบหกตุลาที่ผ่านมาเนี่ย
นี่นะฮะ นี่นะฮะ ยี่สิบหกตุลาอ่า
ค่ะ อ่า
อายุนี่นะอายุนี่นะอายุนี่นะแล้วผลเลือดอ่ะคุณหมอว่าไงบ้างครับ
ใช่ อ่าผลเลือดน้ำตาลน้ำตาลในในของพี่ปกติ
อ่า น้ำตาลปกติ
เพราะว่ามันไม่เกินร้อยสิบแต่พี่ได้เก้าสิบเจ็ดเองแล้วก็
อ่า อ่า
ที่สำคัญคือไขมันดี เอช ดี แอล ของพี่อ่ะจริงๆอ่ะอ่าเขาไม่ให้ต่ำกว่าสิบห้าแต่ของพี่มาหกสิบแปดอ่ามันก็เลยเขาบอกว่าพี่อ่ะจะไม่มีโอกาสเป็นไขมันอุดตัน
อืม
เพราะว่ามีไขมันดีเยอะอ่าแล้วก็ แอล ดี แอล ไขมันไม่ดีของพี่อ่ะมันก็ต่ำกว่าปกติอ่าซึ่งประมาณคนอายุเท่าพี่เนี้ย อ่ามันจะต้องเยอะกว่านี้หรือบางคนต้องทานยาเพื่อควบคุมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่าตับเนี่ยเพราะว่าพี่ทานอาหารเสริมแล้วก็วีแกนทุกวันแล้วก็ทานเยอะแล้วพี่ก็คิดว่าคิดไปเองว่ากลัวอะไรประมาณนี้
อืม อ่าค่าตับ
แต่พอไปตรวจแล้วอะมันต่ำมันอยู่ในเกณฑ์ที่ระดับดีมากคือเขาไม่ให้เกินสามสิบสามแต่พี่ได้
อืม อ่า
ยี่สิบสี่เอง ตับก็ดีทุกอย่าง แล้วก็ที่สำคัญคือเม็ดเลือดของพี่อะสวยมากเลย
อืม
อ่าความเข้มข้นของเลือดก็ดี
ฮีโมโกลบินอ่า
ใช่ค่ะไตก็ดีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะไตอะค่ะไม่ไม่ไม่มีอะไรตกค้างอะไรอย่างเงี้ยหัวใจเต้นปกติดีมาก
อืม อ่า อืมหัว
หน้าที่สองผลการสรุปที่ออกมาคือปกติทุกอย่างแล้วเม็ดเลือดก็ดีเข้มข้นของเลือดก็ปกติ
ไปเอาฉี่คนอื่นมาตรวจปะเนี่ยขโมยคนอื่นมาตรวจหรือเปล่า
อ่านะ ไม่ ไม่ใช่เลยของพี่เลยค่ะแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลในเลือดกรดยูริกการทำงานของตับไตคอเลสเตอรอลทุกอย่างดี
ไม่ใช่นะอ่า
อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ
อื ม
สุดยอดมากๆ แล้วก็ดีใจมากแล้วไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้
อ่ามี
อยากจะเชิญเชิญเพื่อนๆ หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่คิดถึงอยากดูแลสุขภาพอ่ะมาดื่มวีแกนกัน แล้วก็มาเข้าคอร์สนะคะ ท่านจะได้รับสุขภาพที่ดี แล้วก็เหมือนพี่หวีทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
นี่คือความรู้สึกของคนที่อายุ ห้าสิบสี่ ปีนะครับ พี่ๆคนไหนนะครับที่อายุย่างเข้าเลข ห้า แล้วรู้สึกว่าสุขภาพไม่ดีนะครับ สามารถนะครับเข้าโปรแกรม ProHealthy Diet นะครับไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่ หนึ่ง เดือนเท่านั้นเองนะครับเข้ามาดูแลร่างกายกันนะครับเป็นโปรแกรมการดูแลรูปร่างและสุขภาพแบบระยะยาวนะครับทำแบบยั่งยืนกันไปเลยนะครับและเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะสั่งชุดโปรตีนวีแกนไปดูแลสุขภาพและรูปร่างนะครับ สามารถจิ้มที่ลิงก์ของสินค้าได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกชุดสินค้าตามน้ำหนักตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปให้ข้อมูลการส่วนตัวกับท่านเลยนะครับ ชุดสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยแค่เพียง สามพันสามร้อย บาทเท่านั้นเอง หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสุขภาพและก็เรื่องของการดูแลรูปร่างนะครับ สามารถพิมพ์เข้ามาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบคอมเมนต์ให้ทุกคนนะครับ ไปแล้วครับ